สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้กลุ่มผมได้มานำเสนอเมนู
ไก่ต้มโค
ไก่ต้มโคกฉบับเด็กหอสมองฝ่อ ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีทำกันเลยครับ
ไปกันเลย
เย้
อันดับแรกนะคะเปิดเตาแก๊สค่ะ
อันดับต่อไปนะคะเราเอากระทะมาตั้งค่ะ จากนั้นเราก็ ใส่น้ำลงไป แล้วก็รากผักชีค่ะ
แล้วก็ต่อไปนะคะใส่ไก่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอย ใส่ไปประมาณ ก็ใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ
แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป1ช้อน จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วดำ ประมาณ1ช้อนเหมือนกัน จากนั้นก็เติมน้ำโค้ก ความซู่ซ่านี้มัน จากนั้นก็ร้อยสุกฮะ
ไปครับ เราก็ทำการ เคี่ยวไก่เรื่อยๆครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆประมาณครึ่งชั่วโมงถึง50 นาทีครับ
เมื่อครบ30นาทีแล้วก็จะอยู่หน้าตาประมาณนี้ น้ำก็จะมีความข้นพอได้เป็นซอส